ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับซึ่งเป็นของ JBL ในรถ Toyota Fortuner ตัว TRD นะครับอัปเกรดแบบไหนนะครับให้เจ้าตัวลำโพง JBL นะครับทำงานได้คุณภาพเสียงนะครับที่เน็ต mid bass ที่หนักแน่นได้มิติและทีเสียงที่ดี นะครับเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ หลังจากที่เราทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูมาครับเห็นนะเราก็เห็นโครงสร้างภายในนี่คือเจ้าตัวลำโพง JBL นะครับเป็นลำโพง mid bass นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว Toyota ตัว TRD สิ่งที่เราได้ทำการอัปเกรดนะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไป นะครับเพื่อเป็นการลดค่า leak นะครับคือการรั่วไหลและลดค่าพวก vibration เพื่อให้เจ้าตัวลำโพงนะครับตัว mid bass ของ JBL นะครับทำงานได้ mid bass ที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับลดค่าพวก vibration และที่ประเด็นสำคัญนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ ใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้ง พร้อมกับนำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว reinforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นดูเทคนิคในการสร้าง นะครับและดูการทับเสียง นิ่งมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration เลยครับเรามาดูในส่วนที่2นะครับก็คือการ damp ในส่วนของตัวประตูชุดที่2เห็นไหม ตัวนี้ลำโพงก็เป็นของ JBL นะครับเป็นลำโพง Coax นะครับใช้ลำโพงเดิม สิ่งที่เราได้ทำการอัปเกรดไปครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะฮะดูงาน damp นะฮะ นะครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับรวมทั้งนำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว reinforcement นะครับเข้ามาทำการสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นแล้วดูนะครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างเจ้าตัว reinforcement เสร็จแล้วนะครับดูการซับเสียง นิ่งมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration เลยครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงานโอเวอร์ซาวด์และเพื่อก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับเชิญได้ที่โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการทำเจ้าตัว SubWoofer ซึ่งมีไซส์ขนาด 8 นิ้วนะครับของ JBL ในรถ Toyota ตัว TRD คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เราก็ได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อบล็อกนะฮะไม่ให้เกิดค่า leak และค่าพวก vibration เพื่อให้ตัว SubWoofer นะครับทำงานนะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวล แล้วมาดูเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate มาทำการติดตั้ง พร้อมกับนำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว reinforcement นะครับเราทำการสร้างกับเจ้าตัว body รถนะครับเพื่อให้ตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบการทำงานของตัว SubWoofer ดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว TRD นะครับเพื่อนๆสมาชิกอยากจะเห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับวันนี้ผมจัดให้ครับมาดูเบื้องหลังและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว processor ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเรามาดูครับนี่คือเจ้าตัว processor นะครับที่เราได้ทำการติดตั้งเข้าไปเห็นไหมครับดูการจัดระเบียบมีความลงตัวนะครับยึดแน่นหนาตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวบลูทูธนะครับเพื่อรับสัญญาณนะครับสตรีมมิ่งนะครับไฟล์เพลงจากสมาร์ทโฟน sync เข้ามาที่เจ้าตัว processor นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัว Power Amp JBL ที่มากับเจ้าตัว Toyota ตัว TRD นะครับเราก็ได้เลือกนำสัญญาณนะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับเพื่อไปทำการไดเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลังแล้วก็เจ้าตัว sub นะครับให้ทำงานความถี่ได้อย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งซึ่งมีความลงตัวนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับเข้าใจระบบ system ในรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว TRD นะครับ วันนี้เราได้เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่ใต้เบาะฝั่งคนขับนะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับเห็นไหมครับมีความลงตัวนะครับการยึดแน่นหนา นะครับการเลื่อนเบาะสไลด์ก็ได้เหมือนเดิมนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว sub box ในรถ Toyota Fortuner ตัว TRD คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์หรือขั้นตอนในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับได้เจาะจงนะครับเลือกใช้ฟิวส์นะครับของยี่ห้อฟรีเกต นะครับเป็นตัวฟิวส์นะครับเป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปในระบบ และที่ประเด็นสำคัญนะครับเราได้ฟิวส์ซึ่งมีคุณภาพที่ดีแล้วนะครับเราก็ต้องได้รับการติดตั้งที่ดีเรามาดูขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ อันดับแรกนะครับก่อนที่เราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับ เราจะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพื่อง่ายต่อการสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับการเปลี่ยนกรองต่างๆนะครับวันนี้เราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ นะครับตัวนี้นะครับตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเห็นไหมฮะเวลา service อะไรก็ไม่เกะกะกันนะฮะ หลังจากที่เราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับเห็นไหมครับดูงานออกแบบทางทีมงานของ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมารองรับเพจนะครับมาทำการยึดโครงสร้างของตัวชุดแผงฟิวส์ นะครับยึดปุ๊บจะแข็งแรงแน่นหนาวันนี้เพื่อนสมาชิกเจาะจงเลือกใช้ฟิวส์นะครับของยี่ห้อฟรีเกตนะครับเป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดีและดูมาตรฐานในการวายสายทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ในรถ Toyota Fortuner ตัว TRD นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาแล้วนะครับอยากจะได้ให้คุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นนะครับตัว Power Amp ทำงานได้ยิ่งขึ้นครับติดตั้งเจ้าตัวฟิวส์ฟรีเกตแล้วการลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับเราจะได้คุณภาพเสียงที่ดีตามไปนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเราได้เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะที่ใต้เบาะฝั่งคนนั่ง รวมทั้งเทคนิคนะครับ ในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อให้เจ้าตัวลำโพง JBL ซึ่งมากับเจ้าตัว Toyota Fortuner ตัว TRD นะครับ ทำงานให้ได้คุณภาพเสียงนะครับที่เป็นระดับ High End ลดการรั่วไหลค่า leak นะครับลดค่าพวก vibration นะครับได้เห็นขั้นตอนและเทคนิคนะครับทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ นะครับพร้อมกับนะครับเห็นไหมครับเราก็ได้ทำการ set up เจ้าตัว processor เห็นไหมครับเรามีการนำสัญญาณ Input เข้ามานะครับแล้วมาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับมีการ cut off การทำงานของเจ้าตัวลำโพง Mid High นะครับก็ลำโพง Mid Bass นะครับแล้วก็เจ้าตัวลำโพง Mid Range แล้วก็เจ้าตัว SubWoofer นะครับเรามีการ cut off ความถี่นะครับให้การทำงานได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับทำการแก้ไขระบบอะคูสติกในรถ Toyota Fortuner ตัวTRD คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังนะครับให้สังเกตนะครับเจ้าตัวลำโพง JBL นะครับหลังจากที่เราได้ทำการนะครับ set up เสร็จแล้วเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
某年某月的某一天，就像一张破碎的脸，难以开口道再见，就让一切走远。这不是件容易的事，我们却都没有哭泣，让它淡淡的来，让它好好的去，到如今。
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ เจ้าตัวลำโพง JBL นะครับที่มากับเจ้าตัว Toyota TRD ครับพอเรามีอุปกรณ์นะครับเข้าไปไดนะครับไปวิเคราะห์สัญญาณเสียงใหม่ครับการถ่ายทอดอะไรของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะครับเสียงเขาร้องชัดๆนะครับโปร่งใสกังวานนะครับได้ soundstage บน dashboard นะครับ นะฮะนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเสียง ซึ่งเป็นระบบนะครับของ JBL นะครับที่มากับเจ้าตัว Toyota ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Legender หรือจะเป็นเจ้าตัว TRD นะครับเราสามารถมาทำการต่อยอดนะครับเพียงหาอุปกรณ์เข้าไป set up มันแล้วก็ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับงบประมาณไม่สูงมากนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเสียงในรถ Toyota ตัว TRD คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Toyota ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว TRD นะครับหรือเจ้าตัว Legender หรือเจ้าตัว GR Sport นะครับซึ่งระบบเสียงเป็นของ JBL นะฮะสามารถนะครับมาทำการติดตั้งเจ้าตัว Processor นะครับเราจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเสียงรถ Toyota TRD คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะนำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ